เอาล่ะท่านผู้ชม เราก็กลับมาใน Hell Hole นั่นคือ Tekken 8 ที่จริงก็ยังไม่อยากกลับมาเล่นเกมนี้นะ เพราะจะเก็บตังค์จริงไปเล่นอีกเกมหนึ่งนั่นคือ Street Fighter 6 yeah เราจะไปลองเล่นเกมนั้นกัน จนกว่าไอ้นี่จะปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างนะ เพราะว่าเอาตามตรงซีซั่นนี้ Top 10 ซีซั่นในทุกเกมที่แย่ที่สุดเลย คือ แต่ละอย่างแต่ละคำที่เขาได้พูดออกไป Defense จ๋า no it's offense pure offense แล้วก็เรามี emergency patch ตั้ง2 patch และแผนที่ 2 มันเพิ่มเลือดแสดงว่าพวกโพก็อู้ เจ็บ เอาง่ายๆเกมนี้มันมีบางอย่างที่ทำให้มันแย่ลงนั่นก็คือ tail spin yeah tail spin ไอ้เหี้ย ให้หิมเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ท่านั้นอะ หลายตัวแล้ว แล้วกูเห็นบางคนนั่งกลับไปเล่น Tekken 7 ด้วยนะแบบ โอ้ มันต้องขนาดไหนวะที่แบบว่าแย่จัดจนต้องกลับไปเล่นเกมเก่าอ่ะ <laughs> นี่คือ something ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วมันก็ได้เกิดขึ้นกับ Tekken 7 แต่เราก็กลับมาเล่นกันกับพี่คาซุยะ กูว่ากูเล่นกลางแน่ๆเพราะว่าเฮ้ย เข้าเกมมาปุ๊บกูจัดเลย กูไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อุ๊ย ไอ้เฮียเกือบไปแล้วเอง ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเว้ย ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเว้ย มันจะใช้ท่านี่อย่างเดียววะเนี่ย อ้าว แล้วกูก็รีบกดกันไปไง อุ๊ย โดนท่ามึงบ้างเป็นไงล่ะ ไป เอ้ยเชี่ย โอเค let's go let's go let's go คือมันปรับเรื่องการขึ้นแรงด้วย ขึ้นแรงยากกว่าเดิมมากเลยนะเว้ยแบบ มากของมากเลย เพราะว่ามันไปปรับอะไรวะ การเพิ่มแต้มใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราลงรอบแรกอาจจะแบบว่าพอเราชนะได้กลับคืน เราอาจจะมีแต้มไว้ใช้ต่อเว้ย แต่ถ้าเกิดเราล่วงขึ้นล่วงขึ้นมากๆแม่งไม่ให้แต้มเลย แม่งให้น้อยมากด้วย แบบมึงการันตีว่าแพ้ตาต่อไปคือมึงเละ It's that serious you know เอ้าโดนเฉย ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ <laughs> ไม่ตั้งใจจะใช้แม่งโดนเฉย โอเค คาสิโน in Tekken the first casino
Get ready for the next battle.
Victor introvert kid อะ หนูนี่มัน introvert จริงป่ะหรือ introvert เก๊เพราะ I am a introvert อะเข้าใจ introvert king ไม่เคยได้ไปแตะหญ้าเลยเว้ย
Round one.
กูพูดเล่นกูแตะหญ้าบ้าง อ้าว controller เอ้า เผลอไปกดปุ่มล่างโทษโทษโทษ introvert แป๊บนึงกูขอโทษ
Get ready for the next battle.
กูเผลอไปกดปุ่มล่างไอ้เหี้ยคือกูกำลังเช็ดอยู่เพราะว่าตอนนี้จอ controller กูมันเก่ามากแล้วก็เริ่มมี input แปลกๆแล้ว แบบอยู่ดีก็กดล่างตลอดเลย เดี๋ยวนะไอ้ท่า One Punch Man กูสามารถเคาน์เตอร์ได้โดยนี่ น่ะ อ่ะ Fuck! <laughs> Get fucked, dude! <laughs> โอเค โอเคกูรู้มึงจะใส่ลงอีกรอบหนึ่งโอเคตึง ตึง ตึงมากไอ้นี่เกือบไปละ เป็นไงล่ะมึง เจอท่าใหม่เป็นไงล่ะ ไปแล้วหนึ่ง มีปัญหากับโลมากไอ้เหี้ยโดนโลตลอดเลย กูต้องหัดป้องกันและเรียนรู้กับแป้งหน่อย โอเคท่านั้นกูต้องหลบล่าง Hell Sweep Hell Sweep อะไรผิดพลาด Hell Sweep
Get ready for the next battle.
อู้ โอ้โอ้ no พูดถึงไอตัวเฮียก็มาแล้ว <laughs> แจ็คเอ้ย Emergency Patch กูเดาได้เลยว่าน่าจะเอามึงยังไม่ลง เดี๋ยวเวลา make some noise อ้าว มึงชนะตั้ง8เอาว่ะ เล่น step ขยับโยกย้าย ถ้าเธอถ้าคือสะโพกซ้ายกูไม่รู้ว่าลองว่าไงต่อ ไอ้ยัง มันเนาะ ข่วย <laughs> เห็นริว ยังไม่ได้ใช้ท่าใหม่เลย กูว่ามันเดินมาราธอนโอ้โหกูว่าวิ่งแบบวิ่ง มาราธอนกูว่าไม่ยังไอ้นี่กว่าเลย Control myself เล่น space หน่อย โอเคอย่าให้มันมี space ใส่กับเรา อ้าว กูอยากใช้ side step ไปเมื่อกี้ พอเริ่มอ่านจังหวะได้มันก็รู้สึกเหมือนจะง่ายหน่อยนะ เริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาเริ่มฝีมือเริ่มแบบว่าพัฒนาเพิ่มขึ้น รู้สึกแบบว่า I'm start to come back ก็ พอแค่นี้ก่อนสำหรับ Tekken 8 นะ ก็กลับมาเล่นก็ฝีมือตกไปบ้างอะไรไปบ้างก็นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเราจะไปถึง 10,000 กันทางอีกยาวไกลแต่ยังไงก็ช่างเราจะไปให้ถึงกันนะท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปใหม่ต่อไปบ๊ายบาย adios ครับท่านผู้ชม